คุณเป็นคนหนึ่งหรือเปล่าคะที่มีปัญหา มีเพื่อนมาแนะนำให้ใช้สารปรับปรุงดิน เพื่อที่จะให้ยางโต ให้ผลผลิตน้ำยางสูงขึ้น แต่ว่า ก็ยังลังเลอยู่ ไม่รู้ว่าจะใช้ดีหรือเปล่า เพราะราคาก็ไม่เบา และก็ไม่รู้ว่าจะใช้อย่างไร วันนี้นะคะครูพิสมัย มีคำตอบค่ะ เดี๋ยวครูพิสมัยจะมาแนะนำว่าจะมีวิธีการอย่างไร คุณรับรองว่า คุณจะได้ความรู้ที่พรีเมียมมาก คุณยอดเยี่ยมมากนะคะ ที่เข้ามาในไลฟ์นี้ คุณจะได้วิธีการ และก็ความลับบางอย่างของการ ปรับปรุงดินว่าเราควรจะใส่สารอะไรดี หรือใส่อย่างไร ครูพิสมัยสวนยาง expert มีประสบการณ์ทำงานกับหน่วยงานภาครัฐมา 35 ปี เป็นหน่วยงานระดับประเทศนะคะและครูพิสมัยก็เชี่ยวชาญในด้านยางพารา ครูพิสมัยได้มีโอกาสนำเอาความรู้ในระดับโลกมาใช้ เพื่อที่จะ มาช่วยชาวสวนยาง ให้มีรายได้เพิ่มขึ้น โดยที่ครูพิสมัยนำเอาความรู้ที่วิจัยไปพูดคุยในเวทีระดับโลกค่ะ มีการแลกเปลี่ยนความรู้กัน เป็นอะไรที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ และจากเวทีระดับโลกตรงนี้แหละค่ะ ครูพิสมัยก็ได้นำเอาความรู้ มาค่ะเข้าไปช่วยชาวสวนยาง โดยที่ครูพิสมัย ได้ไปคลุกคลี กับการทำงาน ในสวนยางตามภูมิภาคต่างๆของประเทศไทยค่ะ และได้นำเอาประสบการณ์ตรงนี้ค่ะ ประสบการณ์ระดับโลกเนี่ยแหละค่ะ มาใช้ในการ ที่จะเพิ่ม รายได้ให้กับชาวสวนยางค่ะ ครูพิสมัยมี ตั้งปณิธานไว้ว่า จะช่วยชาวสวนยางที่มีความรักและภาคภูมิใจในการทำ สวนยาง ได้มีรายได้เพิ่มขึ้นค่ะ เห็นไหมคะ สุดยอดไหมคะเนี่ย โดยที่ครูพิสมัยได้นำเอาความรู้ แนวใหม่ การทำสวนยางแนวใหม่ก็คือ เพิ่มรายได้ อันที่สองก็คือลดค่าใช้จ่าย อันที่สามก็คือลดการใช้แรงงานในสวนยางค่ะ เยี่ยมมากเลยนะคะ และก่อนอื่นครูพิสมัย ขอ เพื่อนๆช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูพิสมัยด้วยนะคะ เพื่อเปิดค่าการมองเห็นค่ะ และ เพื่อนๆชาวสวนยางค่ะ ช่วยกดหนึ่งให้ด้วยนะคะ กดหนึ่งมารัวๆๆเลยค่ะ ความลับของการปรับปรุงดิน ที่คุณต้องรู้มีอะไรบ้าง เดี๋ยวตามครูพิสมัยมานะคะครูพิสมัยจะมาเล่าให้ฟังค่ะ รับรองว่า คุณเป็นคนที่โชคดีมากเลยค่ะที่เข้ามา ในไลฟ์นี้เพราะครูพิสมัย จะนำความรู้ที่ยอดเยี่ยมนะคะมาถ่ายทอดให้กับ เพื่อนๆทุกคนนะคะเรามาดูวัสดุคลุมดินนะคะว่าเรา วัสดุ ปรับปรุงดินค่ะที่เราใส่ลงไปในดินน่ะเราใส่เพื่ออะไรคะ อันแรกก็คือเพื่อปรับปรุงโครงสร้างของดินค่ะทำให้โครงสร้างของดินร่วนซุยขึ้น โปร่งขึ้นนะคะพอดินโปร่งแล้วทีนี้มีออกซิเจนเข้าไป มีก๊าซออกซิเจน มีโพรงอากาศต่างๆก็จะช่วยให้จุลินทรีย์ทำงานได้ดีค่ะ เขาก็จะช่วยย่อยธาตุอาหารในดินเพื่อเป็นประโยชน์กับต้นยางนะคะ อันที่สองก็คือ ปรับปรุงสมบัติทางเคมีของดินค่ะก็คือโดยการที่ ไปปรับปรุงว่าดินเนี่ย เขาไม่ค่อย ปลดปล่อยธาตุอาหารบางอย่าง หรือว่าเขาเติมธาตุอาหารบางอย่างไปทำให้ต้นยางขาดธาตุอาหารเราจะทำอย่างไร บางทีดินเป็นกรดจัด เราจะปรับความเป็นกรดจัดของดินได้อย่างไร ตามนะคะตามครูพิสมัยนะคะสำหรับการใส่ วัสดุปรับปรุงยางทางกายภาพของดินนะคะ อันนี้ก็คือ เราก็จะ สิ่งที่ใส่ก็คือแกลบขี้เลื่อยนะคะ อันนี้เราสามารถใส่มาได้หรือเป็นวัสดุเหลือใช้ทางด้านการเกษตรต่างๆนะคะเราสามารถใส่ได้ไม่ว่าจะเป็นหญ้าเป็นอะไรก็ตามเราก็ คลุมโคนลงใส่ในดินนั่นแหละค่ะไม่ต้องเอาออกไปอันนี้ก็จะช่วยให้ สมบัติทางกายภาพของเราดีค่ะทำให้ดินร่วนซุยนะคะอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญหรือว่าใส่ปุ๋ยอินทรีย์ได้ค่ะปุ๋ยอินทรีย์เนี่ยเราก็มาผสมคลุกเคล้ากับดินนะคะ วัสดุปรับปรุงดินอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใครเก็ตก็ พิมพ์เก็ตมาได้เลยนะคะสำหรับ ที่ปรับปรุงทางด้านกายภาพของดินนะคะ ทีนี้การปรับปรุงทางด้านเคมีของดินก็มีนะคะก็คือ อันนี้เราก็จะ ใช้มีหลายตัวค่ะอันแรกคือปูนขาว ปูนขาวเนี่ยเหมาะสำหรับดินที่เราเป็นกรดจัดค่ะ กรดจัดคืออะไรคะ ก็คือพวกส่วนมากจะเป็นพวกดินพุนะคะดินที่น้ำท่วมขังอันนี้จะเป็นกรดจัดเขาก็เลยต้องมีการใส่ ปูนขาวไปเพื่อปรับสภาพของ ของความเป็นกรดเป็นด่างให้มันสูงขึ้น ให้ใกล้กับความเป็นกลาง เพราะว่าถ้าดินกรดจัดมากๆ จะไม่ค่อยดูดธาตุอาหารนะคะ ก็ทำให้ธาตุอาหาร ไม่พอ ต้นยางไม่สามารถดูดธาตุอาหารไปได้ แต่ว่าเราต้องรู้ก่อนนะคะว่า ต้นยางนะคะ เขาต้องการ pH คือความเป็นกรดเป็นด่าง อยู่ในช่วงกรดปานกลางนะคะ ก็คือ 4.5 ถึง 5.5 ค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะไปนั่นมากไม่ได้ เราจะไปปรับมากไม่ได้ เดี๋ยวจะมีความลับมาบอกค่ะว่าทำไมเราถึง ไม่ควรใส่ หรือว่าใส่ปูนขาวควรจะใส่ยังไงนะคะ ทีนี้ พอปูนขาวเนี่ยเราใส่ไปส่วนมากที่ครูพิสมัยนะคะ เคยไปเจอเกษตรกรนะคะ ก็ไปถามเขาว่า ใส่ปูนขาวทำไม เขาบอกว่าเขาใส่เพราะว่าเขาอยากจะ กำจัดเชื้อราค่ะ เข้าใจว่าใส่ปูนขาวแล้วช่วยกำจัดเชื้อรา ซึ่งปูนขาวเนี่ยเขาก็ใช้เยอะนะคะ ในฟาร์มพวกไก่หรือว่าหมูอะไรเงี้ยค่ะ ที่เป็นพวกมูลสัตว์ต่างๆเขาจะใส่เพื่อฆ่าเชื้อรา หรือว่าในบ่อกุ้งนะคะเขาจะใช้กันเยอะ แต่ทีนี้ พอมาใส่ ในสวนยาง ที่ครูพิสมัยไปเห็นมานะคะ เอามาใส่แล้วก็หว่านกันเฉยๆนะคะ ซึ่งการปรับความเป็นกรดเป็นด่างมันอยู่แค่ผิวดิน มันไม่ลงไปข้างล่าง อันนี้เป็นอันตรายนะคะ คือ ต้องการที่จะมาใส่เพื่อ ให้เชื้อราด้วย แล้วก็อีกอย่างนึงคิดว่าในปูนขาวเขามีธาตุอาหารนะคะ จริงค่ะ ในปูนขาวเขามีแคลเซียม แต่แคลเซียมมันเป็นธาตุอาหารรอง มันไม่ค่อยจำเป็นกับต้นยางเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าธาตุอาหารรองเนี่ย เราต้องการปริมาณน้อย ต้นยางต้องการปริมาณน้อยนะคะ ไม่ได้ต้องการมาก ไม่ถึงกับขาดนะคะ และทีนี้ในปูนขาวใส่ลงไป ปรากฏว่าเขาใส่ แล้วก็ต้นยางก็ยังเหมือนเดิม เขาก็ถามครูพิสมัยว่าทำไมที่อื่นเขาใส่แล้วก็ได้ผล ทำไมสวนเขาใส่ไม่ได้ผล ครูพิสมัยก็เลยบอกเขาว่าไอ้ที่ใส่นะ แค่คุณใส่ก็ใส่ผิดละ เราไปใส่แค่เฉพาะผิวดิน แต่การใส่ปูนขาวที่ได้ผลก็คือเราต้องคลุกเคล้ากับดินค่ะ เพื่อให้ปูนขาวมันลงไปในดิน เพราะอะไรคะ เพราะว่ารากยางนะคะจะอยู่ที่ระดับความลึกของผิวดินประมาณ 5-10 เซนนะคะ รากฝอยนะคะ เป็นรากที่หาอาหาร เพราะฉะนั้นการที่อยู่ผิวดินมันก็เลยไม่ได้อะไร ไม่เกิดประโยชน์ค่ะ และที่สองก็คือ ทำให้ ตรงนั้นมีปูนขาวเข้มข้น ก็ทำให้รากยางตายได้ค่ะ อันนี้เป็นผลเสียเลยนะคะ แล้วก็อันที่3ก็คือปูนขาวนะคะเขา มีแต่ธาตุแคลเซียม ซึ่งธาตุแคลเซียมเนี่ยถ้ามันมีมากเกินไป มันจะไปยับยั้งพวกไอ้ปุ๋ยโพแทสเซียมค่ะธาตุโพแทสเซียมแทนที่เราจะต้นยางจะได้โพแทสเซียมก็เลยขาดค่ะ เห็นได้ชัดค่ะว่าขอบใบจะเป็นไหมสีเหลืองนะคะ แล้วก็อาจจะตายได้นะคะ โดยเฉพาะในที่น้ำท่วมขังหน่อย ยิ่งเกิดผลเสียเลยค่ะใส่ปูนขาวเนี่ยทำให้ต้นตายได้ แล้วก็อันที่4ก็คือ ทำให้ยางขาดแมกนีเซียม ดูยังไงแค่ว่าแมกนีเซียม อย่างเนี้ยใบพืชอย่างเงี้ย เส้นใบก็ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะแต่ตามเนื้อใบเนี่ยมันจะเปลี่ยนเป็น สีเหลืองเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะคือขาดธาตุแมกนีเซียม ซึ่งแมกนีเซียมมีความจำเป็นเลยค่ะเป็นสารที่สำคัญเป็นธาตุอาหารที่สำคัญในการสังเคราะห์แสงนะคะเพื่อที่สร้างอาหารพวกแป้งพวกน้ำตาลมาใช้ในการเจริญเติบโตของต้นยางเพื่อนๆ get ไหมคะ ถ้าใคร get พิมพ์ get มาด้วยนะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ใส่ปูนขาวมากเกินไป ทำให้ ดินเขาปรับความเป็นกรดเป็นด่างสูงขึ้นเป็นกลาง ซึ่งมันไม่เหมาะสมกับยางพาราค่ะ ยางไม่ต้องการยางต้องการเป็นความเป็นกรดนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเราไปใช้อะไรที่ไม่ถูกต้องเราเสียเปล่าค่ะ เสียเงินฟรีๆนะคะ แต่หากจำเป็นจะต้องใส่ สารบำรุงดินนะคะแทนที่จะใส่ปูนขาวเรามาเปลี่ยนเป็นอีกตัวหนึ่งนะคะ ครูพิสมัยแนะนำ โดโลไมต์ค่ะ ปูนโดโลไมต์เนี่ย จะมีสมบัติใกล้เคียงกับปูนขาวนะคะ แต่ว่าเขาจะดีกว่าตรงที่เขาจะมีธาตุแมกนีเซียมให้เราค่ะ เห็นไหมคะเมื่อกี้ที่ครูพิสมัยบอกว่าใส่ปูนขาวมากจะทำให้พืชขาด ธาตุแมกนีเซียมแต่ตอนนี้เราแก้ปัญหาได้แล้วนะคะ ก็คือพอเราใส่ โดโลไมต์เนี่ยเราจะช่วย เพิ่ม ธาตุแมกนีเซียมให้กับต้นยางได้ค่ะอันนี้เป็นประโยชน์นะคะ แต่ว่าวิธีการใส่อย่าหว่านอย่างเดียวนะคะต้องผสมคลุกเคล้า ให้ไปในดินนะคะถึงจะได้ผล ถ้าไปใส่แค่ไปโรยแค่ดิน อย่าไปใส่เลยค่ะอันนั้นเหมือนกับ เราเสียเงินทิ้งเฉยๆนะคะ ต้องผสมคลุกเคล้าแล้วก็การใส่จะใส่ครั้งเดียวค่ะต้องทยอยใส่ ตามที่เขาแนะนำว่า ต้องการที่จะปรับความเป็นกรดเป็นด่างเพิ่มขึ้นเราก็ค่อยๆใส่นะคะแบ่งใส่อย่าไปใส่ครั้งเดียวอาจจะไปใส่เป็น2ครั้งหรือ3ครั้งก็ได้นะคะ เพื่อนๆเก็ตไหมคะตรงนี้ เห็นไหมคะว่าเทคนิคง่ายๆเนี่ยจะช่วยให้เราประหยัดค่าใช้จ่ายได้เยอะค่ะ ที่มาของการที่เขาใส่ปูนขาวหรือโดโลไมต์เนี่ยครูพิสมัยก็ไปหามาค่ะว่าเป็นเพราะอะไรทำไมจู่ๆเขาถึงได้ใช้สารตัวนี้นะคะ ปรากฏว่าที่เขาไปใช้มากก็คือใช้ในสวนปาล์มน้ำมันนะคะแล้วก็ไปใช้ในสวนไม้ผล ดังนั้นเพื่อนๆต้องกลับมาก่อนนะคะว่ามาดูว่าลักษณะนิสัยของ พืชแต่ละชนิดต้องการไม่เหมือนกัน ของปาล์มน้ำมันเขาอาจจะต้องการดินเป็นที่เป็นกลาง เพราะฉะนั้นเขาเลยต้องใช้พวกปูนขาวหรือโดโลไมต์มาปรับสภาพดินให้ความเป็นกรดเป็นด่างสูงขึ้น แต่สำหรับยางพารา ถ้าไม่ใช่กรดจัดอย่างเช่นน้ำท่วมขังเนี่ยไม่ต้องไปทำอะไรค่ะ เก็ตนะคะสารตัวอื่นที่เข้ามาปรับปรุงดินนะคะที่มาขายกันเยอะแยะนะคะอย่างซีโอไรต์อย่างเงี้ยซีโอไรต์ไม่ว่าจะเป็นยิปซัมหรือว่าหินภูเขาไฟเราจะได้ยินนะคะ อย่างเช่นซีโอไรต์เนี่ยเขาบอกว่า ช่วยในการปรับปรุงดินให้โครงสร้างดินโปร่งขึ้นมีการทำให้รูพรุนมากขึ้นนะคะโปร่งขึ้นนะคะแล้วก็ลดการสูญเสียธาตุอาหารค่ะก็คือสามารถที่จะดึงธาตุอาหารทำให้ช่วยให้ต้นยางสามารถใช้ธาตุอาหารอย่างมีประสิทธิภาพใช้ได้เต็มที่นะคะซึ่งตัวนี้ก็เลยทำให้ เป็นผลที่แบบว่า เขาเอามาใช้กันแล้วก็เอามาโฆษณาใช้กันนะคะ แต่ว่า ตัวนี้ครูพิศไม่ค่อยห่วงหรอกค่ะเพราะราคาค่อนข้างแพงเพราะฉะนั้น ก็คือ ในสวนยางเนี่ยเพื่อนๆก็คง ไม่ค่อยใช้กันนะคะแล้วก็ไม่ได้คุณภาพดีขนาดนั้นเขาอาจจะใช้บ้างในพวกที่ปลูกพวกไม้ประดับอย่างเงี้ยไม้ประดับที่แบบมีราคาแพงแล้วก็เอามาใช้อย่างเงี้ยอย่างเช่นหินภูเขาไฟเหมือนกันอันนี้จะมีรูพรุนเยอะนะคะเขาเอามาใช้แล้วก็เป็นทำให้ดินโปร่งอะไรเรื่องโปร่งขึ้นอะไรพวกนี้ที่เอามาใช้นะคะเพราะฉะนั้นสารพวกนี้จะไม่ค่อยแนะนำค่ะยิปซัมก็เหมือนกัน ยิปซัมก็ไม่ได้จำเป็นนะคะเพราะฉะนั้นถ้าจะใช้จริงๆนะคะในกลุ่มนี้ต้องการที่จะปรับ สภาพดินสารเคมีในดินคุณสมบัติทางเคมีของดินเนี่ยก็อาจจะใช้โดโลไมต์ได้นะคะเพราะว่าโดโลไมต์เขามีแมกนีเซียมนะคะตรงนี้ เนี่ยค่ะเป็นความลับที่พรีเมียมมากเลยค่ะที่ครูพิสมัยเอามาให้วันนี้นะคะ เพื่อนๆว่าไหมคะ ใคร get บ้าง <laughs> ตรงนี้แหละค่ะว่าเนี่ยเป็นแค่บางส่วนเองค่ะ และว่าถ้าอยากรู้ความลับลึกๆนะคะครูพิสมัยมีความรู้ที่จะมาให้เพื่อนๆค่ะโดยที่ครูพิสมัยมีคอร์สนึงค่ะที่เปิดขึ้นเพื่อจับมือใหม่ทำสวนยางให้ได้เงินล้านนะคะตรงนี้ เพื่อนๆสามารถที่จะเรียนรู้แล้วก็ครูพิสมัยจะจับมือทำให้ได้เงินล้านได้เลยค่ะ สนใจแล้วใช่ไหมคะเพื่อนๆลงชื่อได้เลยนะคะเป็นการจองสิทธิ์ค่ะ และครูพิสมัยจะให้ราคาเปิดตัวค่ะคือราคา Early Bird ค่ะ รีบลงเลยนะคะ เพราะว่าถ้าใกล้ๆเวลาที่จะเปิดคอร์ส เดี๋ยวราคาจะสูงขึ้นค่ะ เพื่อนๆจะเสียใจนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คืออาจจะเต็มก็ได้ค่ะ ที่นั่งอาจจะเต็มก็ได้นะ จะทำให้เพื่อนเสียโอกาสค่ะ อย่าลืมค่ะ ความรู้ค่ะ ความรู้ไม่แพงหรอกค่ะ ถ้าเราไม่รู้ ทุกอย่างนะคะ ถ้าเรารู้แล้ว เราสามารถที่จะเดินหน้าได้อย่าง สามารถจับเงินล้านได้ค่ะครูพิสมัยยืนยันนะคะ ว่าทุกคนนะคะสามารถที่จะ เดินไปถึงจุดเป้าหมายเราได้ค่ะ ถ้าเราแสวงหาความรู้ สิ่งที่เราไม่รู้เราศึกษาแล้วก็มาปรับปรุงกับ งานของเราที่เราทำตรงนี้นะคะ จะช่วยให้พวกเราสามารถที่จะ บินได้เลยนะคะ เห็นไหมคะว่า ความรู้ที่ครูพิสมัยนำมาให้ เป็นความรู้ที่พรีเมียมมากค่ะ คุณเป็นคนที่ยอดเยี่ยมมากค่ะ ที่เข้ามาฟังในไลฟ์นี้นะคะ คิดถึงครูพิสมัย คิดถึงสวนยาง expert ค่ะ